สวัสดีฮะ สวัสดีชาวโฮมพีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมา แอบเที่ยวนะครับ ที่ภูหินร่องกล้าคนเดียวนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วพรุ่งนี้ผมมีนัดกับเปรลำปางไว้ครับ ก็ เลยมาซ้อมกลางก่อน วันนี้ฝนตกหนักนะครับ อุปกรณ์คร่าวๆก็คือให้ดูกันดีกว่า สับสายแคมป์นะ อ่า ในตัวเปลนะครับ ก็ตัว tarp ตัวเบานะฮะผม แล้วก็เป็นตัวเปลตัวเบานะครับ แล้วก็เปลลูกครับ แล้วก็มีชุดโต๊ะเก้าอี้แคมป์นะครับ ชุดไฟ นี่ชุด ถ้วยจานนะครับซื้อมาใหม่เลย อืมซื้อสวยดีชอบ ก็เตาแก๊สครับ เก้าอี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็รอดฝนแน่นอนครับ สบายๆ แล้วก็ไม่เปียกไม่ชื้นครับ เก็บง่าย สำหรับใครที่กำลัง ลังเลว่า เออ มันเปลเนี่ยมันเปียกไหมมันชื้นไหม บอกเลยว่าเวลาเก็บอะมันจะล้างแค่ tarp อย่างเดียวครับ เชื่อผมได้เลย เพราะว่าเปลจะไม่โดนน้ำเลย เปลลูกก็ไม่โดนน้ำจะมีโดนน้ำแค่สองจุดก็คือไปใส่พวกต้นไม้ฮะกับ tarp ก็คือมันพวกนี้มันแห้งไวอยู่แล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ขอชิวๆก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ